สวัสดีครับฮัลโหล
กระปุยสวัสดีครับ
สบายดีไหม
เงเกบะ
ต้องจับมาได้สีเขียวนะ ที่ให้อีกทีนึง
นี่ โอ้เด็กต้องจับอันนี้ผมอ่ะ
เอาแล้ว เอาแล้วนะ
สวัสดีครับได้ครับแป๊บนึงสักครู่
มีราคาพันห้ากับสองพัน
แต่เขามองเป็นเรื่องของความท้าทายมากกว่า
Okay, thank you very much, coach. Uh, good luck and
เกิดเป็นคนด้วยกาย ใจยัด
ขอเสียงแฟนบอลท่าเรือที่อยู่ในแพสเซเดียมนะครับปรบมือต้อนรับมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำหน่อยครับ มาแล้วครับตอนนี้ ปีนี้ตั้งใจเต็มที่นะครับมุ่งมั่นเต็มที่ที่จะทำให้ทีมเราประสบความสำเร็จครับ ต้องการสามคะแนนและก็ต้องการกำลังใจนะครับ ขอเสียงอีกครั้งหนึ่งครับ
เฮ้ย แมตช์แรกเลยบ้านนะช่วยกันเล่นนะ
นะ
สามแต้ม
โอเค
สามแต้มช่วยกันไม่เป็นไรเต็มที่เต็มที่
นะ Do your best
หนึ่งสองสาม วัน
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเยี่ยม ได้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 